สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน อีกาดำขอแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ ที่จะมานำเสนอแนวทางการคิดวิเคราะห์ ตัวเลขเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกับการคัดสรรสูตรเด็ดๆนะคะ มาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแรกของอีกาดำเราก็จะขอนำเสนอสูตร เด่นบนและก็เด่นล่างนะคะ สูตรคำนวณที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะ ก็สามารถคำนวณได้เพียงสองตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการคำนวณหาเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราจะย้อนสถิติ คำนวณดูนะคะ เพื่อดูผลงานของเขาที่ผ่านๆมาด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ งวดของวันที่หนึ่ง กันยานะคะนำมาคำนวณหาเลขเด่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้หลักพันนะคะ มาตั้ง ประจำตำแหน่งที่หนึ่งก่อนนะคะ สามนะคะ และ หลักหน่วยนะคะ เลขหน้าสามตัวนะคะ ครั้งที่สองค่ะ อยู่ในตำแหน่งที่สองนะคะ คือเลขเก้าค่ะ ส่วนตำแหน่งที่สามนะคะ เราจะใช้เลขเจ็ดนะคะ เป็นเลขประจำตำแหน่งทุกครั้งนะคะ เหมือนเป็นเลขคงที่ของสูตรนี้ของเรานะคะ ทุกครั้งให้ ใช้เจ็ดอยู่ในตำแหน่งที่สามนะคะ ต่อจากนั้นให้ บวก ร้อยมาลัยลงมานะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งบวกกับตำแหน่งที่สองนะคะ เป็นสิบสองเราใช้แค่ เลข ท้ายของผล รวมนะคะ หรือผลบวกนั่นเอง ตำแหน่งที่สองบวกกับตำแหน่งที่สามนะคะ เป็นสิบหกนะคะ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะคะ ใช้แค่ตัวเลข ท้ายของผล บวกนะคะ บวกร้อยมาลัยลงมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เลขเด่นตัวแรกค่ะ สองบวกหกเป็นแปดนะคะ ต่อจากนั้นให้เรายืดแต้มนะคะสามแต้ม สองครั้งนะคะ จากแปดนะคะ เป็นสิบเอ็ดนะคะ ยืดสามแต้มนะคะ เราใช้แค่เลขตัวท้ายของผลรวมนะคะ ค่ะ จากหนึ่งยืดอีกสามแต้มนะคะ เป็นสี่ค่ะ เราต้องการแค่สองตัวเลขเด่นเท่านั้นนะคะ เรา ก็จะตัด ทุกครั้งเราจะตัดเลขตัวกลางนี้ออกนะคะ เราก็จะใช้ เลขตัวแรกกับเลขตัวสุดท้าย ผลของการคำนวณงวดงวดนี้นะคะ เราก็จะได้เลขเด่นคือ แปด แล้วก็ สี่ค่ะ เรามาดูผลการออกของงวดต่อไปนะคะ ผลการออก รางวัลที่หนึ่งนะคะ ของงวดวันที่สิบหกกันยานะคะ เลขที่ออกนะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่สาม การคำนวณหาเลขเด่นของเรานะคะ เลขเด่นบนนะคะ ก็ ติด สี่นะคะ มีสี่ติดอยู่ในหลักสิบนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อของเอ่อการคำนวณของ เด่นล่างนะคะ วิธีการคำนวณเด่นล่างนะคะ เราจะใช้ หลักหมื่นค่ะ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะคะ และหลักร้อย เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ นำทั้งสามหลักนะคะ มารวมแต้มรวมผลบวกกันนะคะ สี่ บวกสี่ บวกสอง ผลรวมเท่ากับ สิบนะคะ ต่อจากนั้นให้เราใช้ ตัวเลขตัวสุดท้ายของผล รวมนะคะ ยืดแต้ม เพื่อให้ได้ตัวเด่นตัวแรกของเรานะคะ เป็นหนึ่งนะคะ ยืดอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อให้ได้ ตัวเด่นอีกหนึ่งตัวเป็นสองตัวค่ะ ผลของการคำนวณงวดนี้นะคะ ก็เราก็จะได้เด่นล่างคือ หนึ่งกับสองนะคะ เรามาดูผลการออกของงวดต่อไปค่ะ ผลการออก เลขสองตัวท้ายนะคะ ของงวดวันที่สิบหกกันยานะคะ เลขท้ายสองตัวเลขที่ออกนะคะ คือ เจ็ด หนึ่ง ผลของการคำนวณหาเลขเด่นของเรา ติดหนึ่งนะคะ หนึ่ง อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ของเลขท้ายสองตัว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของงวดต่อไปของสูตรนี้กันนะคะ ทั้งบนทั้งล่างกัน เราจะใช้งวดของวันที่สิบหก กันยามาคำนวณกันต่อเลยค่ะ วิธีการคำนวณหาเลขเด่นนะคะ เด่นบนนะคะ เราจะใช้ หลักพันค่ะ มาวางในตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ คือศูนย์ค่ะ หลักหน่วยรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ วางในตำแหน่งที่สองนะคะ คือเจ็ด ส่วนตำแหน่งที่สามนะคะ เราจะใช้ เลขเจ็ดนะคะ เป็น เลขประจำตำแหน่งทุกครั้งนะคะ เลขเจ็ดคือเลขประจำตำแหน่งของเอ่อสูตรนี้นะคะ ในการคำนวณหาตัวเด่นบนนะคะ นำทั้งสามตัวนะคะ มาบวกร้อยมาลัยนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งบวกกับตำแหน่งที่สองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ตำแหน่งที่สองบวกกับตำแหน่งที่สามค่ะ นำบวกร้อยมาลัยต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็จะ เอ่อ ครั้งนี้เราก็จะได้เลขเด่นตัวแรกของเรานะคะ เจ็ดบวกสี่นะคะ เป็นสิบเอ็ด เราใช้แค่ เอ่อ เลขตัวท้ายของผลรวมค่ะ ค่ะ ต่อจากนั้นให้เรายืดแต้มนะคะ สามแต้มไปสองครั้งนะคะ จากหนึ่งนะคะ บวกสามแต้มเป็นสี่ค่ะ ยืดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามแต้ม จากสี่เป็นเจ็ดค่ะ เราต้องการแค่เลขเด่น สองตัวนะคะ เราจะตัด ตรงกลางตัวกลางทิ้งออกนะคะ เราจะ ได้ตัวเลขเด่นสองตัวก็คือหนึ่ง และเจ็ด เป็นเลขเด่นบน ของงวดนี้นะคะ เรามาดูผลการออกของงวดต่อไปนะคะ เราหา เอ่อ เรานำผลการออกของงวดวันที่ สิบหก กันยามาคำนวณหาเลขเด่น ดังนั้น เราก็ต้องมาดูผลการออกของงวดวันที่ หนึ่ง ตุลานะคะ ผลการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขที่ออก แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ เรามาดู เอ่อ การคำนวณของเรานะคะ ก็คือเราติด หนึ่งนะคะ มีหนึ่งติดอยู่ในหลัก สิบนะคะ ของรางวัลที่หนึ่ง อ่ะ เรามาดูเด่นล่างกันต่อเลยนะคะ เราเอ่อนำผลการออกของวันที่ สิบหก กันยามาคำนวณหาเด่นล่างนะคะ วิธีการคำนวณหาเด่นล่าง เราจะ นำหลัก หมื่น หลักหน่วย รางวัลที่หนึ่ง และหลักร้อยเลขหน้าขออภัยค่ะเลขท้ายนะคะสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะนำทั้งสามหลักมารวมแต้มหรือบวกกันค่ะ เจ็ด บวกสาม บวก สาม เท่ากับ สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะก็คือนำตัวเลขท้ายของผลรวมนะคะ ไปยืดแต้มเพื่อหาตัวเด่นตัวแรกของเราค่ะ ยืดแต้มไปหนึ่งแต้มค่ะบวกหนึ่งค่ะเราก็จะได้เลขเด่นตัวแรกของเรา สาม ยืดแต้มไปหนึ่งนะคะเป็นสี่ค่ะ ยืดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะเพื่อหาตัวเด่นอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นห้าค่ะ ผลการคำนวณหาเลขเด่นในงวดนี้นะคะเราก็จะได้เลขเด่น สองตัวมาแล้วนะคะก็คือ ได้เลขสี่ ห้า เป็นเลขเด่นล่างของการคำนวณงวดนี้นะคะเรามาดูผลการออกค่ะของงวดต่อไปนะคะก็คืองวดของวันที่หนึ่งตุลานะคะ ผลการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเลขที่ออก ห้า สอง ในสูตรการคำนวณของเราก็คือติดห้านะคะ ห้าอยู่ในหลักสิบของเลขท้ายสองตัวค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าสูตรการคำนวณนะคะที่ดิฉันได้คำนวณให้ดู สองงวดที่ผ่านมานะคะก็เลขเด่นของเราก็จะติดอยู่ทั้งในหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ ถือว่าเดินได้ดีมากแล้วก็โอเคเลย ท่านผู้ชมก็สามารถคำนวณย้อนหลังได้อีกนะคะสูตรตัวนี้เดินมาไกลกว่านี้นะคะ ถ้าว่างท่านผู้ชมก็ลองทดลองทำดูก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนคลิปมากดดูอีกครั้งนะคะในวิธีการหาเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานงวดต่อไปของสูตรทั้งสองสูตรนี้กันนะคะ แล้วก็จะได้ย้ำวิธีการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจด้วยนะคะว่าเราคำนวณยังไง เรามาดูเด่นบนกันก่อนนะคะ วิธีการหาเลขเด่นนะคะ เด่นบนเราจะนำหลักพันนะคะ คือศูนย์มาตั้งในประจำตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็คือหลัก หน่วยนะคะเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ มาตั้งในตำแหน่งที่สองค่ะ ส่วนตำแหน่งที่สามเราจะใช้ เลขเจ็ด เป็นเลขประจำตำแหน่งทุกครั้งนะคะ ในการคำนวณสูตรนี้เราจะใช้เจ็ดประจำตำแหน่งทุกครั้ง ในตำแหน่งที่สามนะคะ นำทั้งสามหลักนี้นะคะมาบวกร้อยมาลัยนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งบวกกับตำแหน่งที่สองค่ะ ได้หกค่ะ หกบวกเอ่อหกบวกศูนย์นะคะ ค่ะต่อไปเลยนะคะตำแหน่งที่สองบวกกับตำแหน่งที่สามค่ะ เป็นสิบสาม เราใช้แค่ ตัวเลขท้ายของผลรวมค่ะ เราบวกร้อยมาลัยมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะได้เลขเด่น ตัวแรก ของเรานะคะ หก บวกสามเป็นเก้านะคะ เมื่อเราได้เลขเด่นตัวแรกแล้วเราก็จะยืดแต้ม สามแต้มนะคะไปอีกสองครั้งนะคะ เก้านะคะยืดแต้มสามแต้มนะคะเป็นสิบสองเราใช้แค่ เลขตัวท้ายของผลรวมค่ะ จากสองนะคะเพิ่มอีกสามแต้มค่ะเป็นห้า เราต้องการตัวเลขเด่นแค่สองตัวนะคะเราจะตัดเลขกลางทิ้ง เราก็จะได้เลขเด่น สองตัวค่ะ ผลการคำนวณเอ่องวดนี้นะคะเราก็จะได้เลขเด่นคือเก้า แล้วก็ห้านะคะเป็นเลขเด่นบน ผลของการออกงวด ต่อไปนะคะ ผลก็คือผลของงวดวันที่สิบหกตุลานะคะ ผลการออกรางวัลที่หนึ่งนะคะเลขที่ออกนะคะ สี่ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ การคำนวณของเราในสูตรหาเด่นบนนะคะมีเก้า ซึ่งติดอยู่ในหลักสิบนะคะ ของรางวัลที่หนึ่ง เรามาดู วิธีการหาเด่นล่างกันต่อเลยค่ะโดยใช้ ผลการออกของงวดวันที่หนึ่ง ตุลานะคะ มาคำนวณหา เลขเด่นในงวดต่อไปนะคะ วิธีการคำนวณหาเลขเด่นล่างนะคะ เราจะใช้หลัก หมื่น หลักหน่วย รางวัลที่หนึ่ง และ หลักร้อยเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะ นำทั้งสามหลักนะคะมาบวก มารวมแต้มกันนะคะ แปด บวกสี่ บวกสี่ เท่ากับ สิบหกนะคะ ต่อจากนั้นให้นำตัวเลขท้ายของผลรวม ยืดแต้มค่ะ หนึ่งแต้ม เพื่อหาตัวเลขเด่นตัวแรกของเรา หกยืดแต้มไปหนึ่งนะคะ คือเจ็ด เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อเออได้ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็เป็นสองตัวนะคะ เป็นแปดค่ะ ผลของการคำนวณงวดนี้นะคะ งวดที่เอ่อหนึ่ง ตุลานะคะ นำผลที่นำผลออกมาคำนวณนะคะ เราก็จะได้เลขเด่นคือ เจ็ด และก็ แปด เป็นเลขเด่น ล่างนะคะ ผลการออกของงวดต่อไปนะคะ ของเลขท้ายสองตัวนะคะ ของงวดวันที่สิบหกตุลานะคะ เลขท้ายสองตัวเลขที่ออกนะคะ คือ แปด หก ในสูตรการคำนวณของเรา คำนวณได้สองตัวก็เราก็ติดแน่นอนค่ะ นี่ติดแปดนะคะ อยู่ในหลักสิบ นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาคำนวณ งวดเอ่อหาเลขเด่นงวดปัจจุบันนะคะ ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ โดยใช้ผลการออกของงวดวันที่สิบหกตุลานะคะ มาหาเลขเด่น ในงวดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณหาเลขเด่นบนกันก่อนนะคะ วิธีการหาเลขเด่นบนนะคะ เราจะ นำหลัก พันค่ะ มาประจำตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ หลักหน่วยนะคะ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองค่ะ มาประจำตำแหน่งที่สองนะคะ หนึ่งนะคะ ประจำตำแหน่งที่สอง ส่วนตำแหน่งที่สามเราจะใช้เจ็ดนะคะ มาประจำตำแหน่ง ทุกครั้งนะคะ เป็นตำแหน่งประจำของเขา แล้วก็ ในสูตรตัวนี้เราต้องใช้เจ็ด เป็นเลขคงที่ในการคำนวณหา เลขเด่นบนนะคะ นำทั้งทั้งสามหลักนะคะ มา บวกร้อยมาลัยค่ะ บวกร้อยมาลัยลงมา ตำแหน่งที่หนึ่งบวกกับตำแหน่งที่สอง สามบวกหนึ่งนะคะ เป็นสี่ ตำแหน่งที่สองบวกกับตำแหน่งที่สามนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดค่ะ บวกร้อยมาลัยกันเออลงมากันอีกรอบนะคะ ก็เราก็จะได้เลขเด่นตัวแรกค่ะ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะคะเราใช้แค่ เลขท้ายของผล รวมนะคะ ต่อจากนั้นให้เรายืดแต้มนะคะ สามแต้มนะคะไปสองครั้งนะคะ สองยืดแต้มไปเอ่อไปสามแต้มนะคะก็เป็นห้านะ จากห้านะคะยืดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะยืดสามแต้มก็จะเป็นแปดค่ะ เราจะหาแค่เอ่อเลขเด่นแค่สองตัวนะคะ เราจะไม่ใช้ตัวกลางค่าตัวกลางทิ้งนะคะเราก็จะได้เลขเด่นสองตัวนะคะ เลขเด่นของการคำนวณ งวดนี้นะคะเราก็จะได้คือ สอง และก็แปด เป็นตัวเด่น บนของงวดที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะคืองวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เราได้เลขเด่นบนคือสองแล้วก็แปดค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการคำนวณหา เด่นล่างกันนะคะ ว่าจะคำนวณ หาเลขเด่นล่างยังไงนะคะวิธีการหาเด่นล่าง เรามาเริ่มหา เลขเด่นล่างกันเลยนะคะ ของงวดที่จะถึงนี้ เราจะ นำหลัก หมื่นนะคะ หลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งนะคะ และ หลักร้อยเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งค่ะ นำทั้งสามหลักนะคะ มาบวกกันหรือรวมแต้มกันค่ะ หนึ่ง บวกสี่ บวกสอง เท่ากับ เจ็ดนะคะ นำผลรวม ไปยืดแต้มค่ะ เราก็จะได้เลขเด่นตัวแรก เจ็ดยืดแต้มอีกหนึ่งนะคะเป็นแปดค่ะ เราต้องการตัวเลขเด่นอีกหนึ่งตัวยืดหนึ่งไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อเราจะได้เลขเด่นตัวสุดท้ายของเรา สรุปผลการคำนวณ การคำนวณงวดนี้นะคะเราก็จะได้เลขเด่น คือ แปด และเก้า เป็นเลขเด่นล่างนะคะ ของงวดที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ก็คืองวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ โดยการนำผลการออกของวันที่สิบหกตุลานะคะ มาคำนวณหาเลขเด่นนะคะ สูตรทั้งสองสูตรนี้นะคะ เป็นทั้งบนทั้งล่างนะคะ คำนวณได้แค่สองตัวนะคะ นำมาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้สมหวังแล้วก็มั่นใจในการ เสี่ยงโชคทุกครั้งนะคะ อีกาดำก็ยินดีที่จะนำสูตรทั้งเด่นบนเด่นล่างมา เปิดเผย ให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบกันนะคะ ถึง ที่มาที่ไปของตัวเลขนะคะ ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ ท่านผู้ชมนะคะ สมหวัง ได้รับโชคกันทุกท่านนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ อีกาดำต้องขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าละกันนะคะ เราจะนำสูตรดีๆมานำเสนอให้ท่านอีกอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ